สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกๆท่านนะครับผมวันนี้ก็มาอยู่กับเกม เอฟ เอส สิบเก้า อีกเช่นเคยนะครับสำหรับวันนี้ผมจะเอาฮีโน่วิกเตอร์สายแข็งบุรีรัมย์ไปวิ่งข้าวครับอ่าเราจะไปวิ่งข้าวไปท่าเรือครับผม นี่อันนี้ถือว่าเป็น mod ในตำนานเลยก็ว่าได้นะทุกคนนี่ เป็นฮีโน่วิกเตอร์ครับสายแข็งบุรีรัมย์ครับผมคันนี้หล่อมากครับส่วนมากไม่เคยเห็นช่องไหนเอามาเล่นเลยนะก็มีช่องผมนี่แหละมั้งช่องเดียวเอามาเล่น ส่วนมากก็จะเป็นช่องแจกอย่างเดียวนะครับ ไปครับเดี๋ยวเราจะไปเอาข้าวก่อนนะครับข้าวอยู่ที่ทุ่งนาครับผมไป นี่เดี๋ยวเราล็อกลูกถอยแม่มเลยนะครับ ไป เอาไปส่งท่าเรือครับผมส่งข้าวออกนอกครับ โอ้โหโคตรสวยเลยทุกคนคันนี้ ไปครับอยู่ใกล้ๆนี่เองครับผมเป็นไซโลข้าวครับ อ่าเราจะไปเอาข้าว ไปครับลุย โอ้ย ผ่านได้ไงครับส่วนมากไม่มีใครเอาไปเล่นเลยนะผมเห็น <laughs> เออไม่มีใครเอาไปแคสเลยมีช่องผมช่องแรกหรือมั้งเนี่ย อันนี้เป็นมอสคันแรกๆเลยก็ว่าได้ครับสำหรับฮีโน่วิกเตอร์สายแข็งบุรีรัมย์ครับ นี่ครับถึงแล้วอันนี้จะเป็นไซโลข้าวครับที่เขาเกี่ยวข้าวแล้วก็เอามาเทใส่ตรงนี้นะครับ ไปเดี๋ยวเราจะเอาข้าวไปขายกันนะครับ เอาไปขายท่าเรือครับผมท่าเรือก็จะไปส่งออกนอกครับผม ไป นี่เลยครับโอเค ปึ๊บ ขออนุญาตขึ้นข้าวก่อนนะครับ โอเค เป็นไงครับอันนี้ก็จะเป็นข้าวหอมมะลินะครับ ไปครับผม ท่าเรือก็นู่นครับอยู่ตรงริมทะเลเลยทุกคน เออไม่ใช่ริมน้ำนะเป็นไม่ใช่ริมแม่น้ำนะเป็นเป็นริมทะเลครับผมเออ ไม่ริมน้ำท่าเรือมันก็ต้องอยู่ริมน้ำดิใช่ป่ะ ไปครับ เดี๋ยวลั่นๆเลยวันนี้ รู้สึกว่าเสียงรถจะเบามาก ไม่รู้ว่าทุกคนจะได้ยินหรือเปล่านะ ไปครับผม โอ้ยรู้สึกว่าคันนี้จะวิ่งไม่ค่อยออกครับ <laughs> คันนี้ไม่ค่อยแรงเลย ไปครับยาวๆครับ ท่าเรือเราก็เดี๋ยวเราข้ามสะพานไปครับท่าเรือ โอ้ยลูกลูก ลูกเอียงครับโอ้เมื่อกี้ลูกเกือบคว่ำอ่ะเมื่อกี้ ประเทศ <laughs> โอ้เมื่อกี้ลูกตะแคงเลยเมื่อกี้เข้าโค้งแรงจัด ลายมันสวยเว้ยทุกคนอันเนี้ยคันนี้มีในเกมบัสนะคันนี้ช่างคิวเขาแปลงลงเกมบัสนะครับ คันนี้สำหรับใครที่เพิ่งเข้าวงการมาใหม่ๆครับ มีแจกนะครับผมเป็นรถแจก โอ้โหอันนี้เป็นโรงงานกาแฟครับโอ้โหไฟไหม้แล้วมั้งน่ะดูสิโอ้โหอะไรจะขนาดนั้นวะดูดิ โอ้โหอันนั้นมันเผากาแฟหรือว่าเผาโรงงานวะ โหดจัด จริงๆทุกคน โอ้โหข้ามแม่น้ำลำธาร บรรยากาศโคตรดีเลย ผมขำไอ้โรงงานกาแฟเมื่อกี้อ่ะมันเผากาแฟหรือว่ามันเผาโรงงานวะ <laughs> ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน เออ ไปครับสู้เขาลูกพ่อโอ้โหวิ่งไม่ค่อยออกเลย มีแต่สามชาไหมนี่ โอ้แต่สามชาเบามากครับเสียงรถก็เบาด้วย รู้สึกว่าไม่ค่อยได้ยินเท่าไหร่นะ <laughs> คุณดูจะได้ยินหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ ขนาดผมยังได้ยินเบาๆเลย โอเคไม่เป็นไร นี่อันนี้เป็นอ่า ข้ามเขาเรียกอะไรนะ ปากอ่าวป่ะเขาเรียกปากอ่าวนะครับตรงนี้ นี่ซ้ายมือก็จะเป็นทะเลครับโอ้โหบรรยากาศโคตรดี บรรยากาศแบบว่าน่ามาแบบน่ามาเที่ยวมากครับดูดิ ปากอ่าวครับผมปากอ่าว เดี๋ยวเราแวะเติมน้ำมันก่อนนะทุกคนรู้สึกว่าน้ำมันจะหมดแล้วนะ <laughs> เออตั้งแต่ขับมานี่ยังไม่ได้เติมน้ำมันเลย เนี่ยปั๊มอยู่ด้านหน้าครับ เอารู้สึกว่าตรงนี้จะมีอันนี้ด้วยเอ่อก่อสร้างถนนนะครับ เอ้ยมันมาก่อสร้างอะไรตรงนี้วะเนี่ย เออรถเบรกไม่อยู่ รถหนัก อ๋อน่าจะฝังท่อครับผมเป็นงานฝังท่อ ยังไม่เสร็จเลยโอ้โหสู้ทีมงานเราไม่ได้นะทีมงานเรา <laughs> ทีมงานเราแบบว่าทำเร็วมาก นี่ครับปั๊มอยู่นี่ครับเดี๋ยวเราแวะเติมน้ำมันก่อน โอ้โหบรรยากาศโคตรดี อะไรจะขนาดนั้น อันนี้เป็นทะเลนะทุกคนเนี่ยริมทะเลเลยนะตอนนี้ผมวิ่งเลียบทะเลอยู่ โอ้บรรยากาศอย่างได้เลย เอาละครับ บี เจ็ด เต็มถังครับ <laughs> รถผมเติม บี เจ็ด นะทุกคน เอาทำไมจอดห่างจังวะ โอเค บี เจ็ด เต็มถังครับไหนอะ เด็กปั๊มไปไหนหมดวะ โอเคป่ะเติมน้ำมันเสร็จแล้วครับออกเดินทางกันต่อ ไปครับ โอ้บรรยากาศอย่างดีเลย บรรยากาศแบบว่าโอ้โหนี่นี่นี่ทุกคน ไอ้ท่าเรือเราอยู่ตรงนี้นะครับซ้ายมือเนี่ยเห็นปะ เนี่ยจริงๆแล้วมันเป็นเกาะนะทุกคนเนี่ยไอ้ท่าเรือตรงเนี้ยเราต้องข้ามสะพานตรงนี้ไปนะ เอาแล้วรถมาจากไหนวะเนี่ยมาจอดตรงเนี้ย น่าจะเป็นรถของท่าเรือนะครับที่เขาเอามาจอดแล้วก็นั่งเรือข้ามไปทำงานนะ ก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน อันนี้ก็จะเป็นห้องเช่าครับแล้วก็อ่าเป็นชายหาด โอ้โหแบบสวยเลย ป้อยอู้เบรกเบรกเบรก <laughs> โอ้ยเกือบลงทะเลแล้ว ลูกเกือบคว่ำเมื่อกี้นี่ลูกวิ่งตะแคงเลย ไหนว่าทางเข้า อ่าทางเข้าอยู่ตรงนี้ เฮ้ยเบรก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 อุ้ยเบรกไม่อยู่อ่ะรถหนักเกิน มาแล้วครับ โอ้เสียงเบามากเลยรถคันนี้ ผมว่าผมเปิดเสียงดังแล้วนะในหูฟังอะ มาแล้วมาแล้ว อันนี้เป็นท่าเรือแบบว่าส่งของออกนอกประเทศครับ อ่าแบบว่าใครจะส่งสินค้าอะไรออกนอกประเทศก็เอามาส่งที่นี้นะครับ เบรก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 ไม้กั้นไม้กั้นโอ้นึกว่าจะเอาขึ้นไม่ทันซะละนี่ครับดีหน่อยของเราอ่าอยู่ทางเข้าเลย ที่เทข้าวเรา เดี๋ยวเราจะเทตัวแม่ก่อนละกันนะครับ เอา ไหนวะ โอเคเทตัวแม่เสร็จค่อยถอยมาเอาตัวลูก โคตรฉลาดเลยเราเนี่ย กดตัว ไอ โอเค โอ้ลายแบบว่าน่าจะเป็นลายแบบลายปราสาทเขาพนมรุ้งหรือเปล่าเนี่ยผมไม่แน่ใจนะที่บุรีรัมย์ ใครอยู่บุรีรัมย์ก็คอมเมนต์มาหน่อยครับ อ่านี่อ๋อนี่ไงเมืองปราสาทหินถิ่นภูเขาไฟ โคตรเท่เลย คนทำมอสนี้สุดยอดเลยนะทุกคน เป็นลายแบบสวยเลย โอ้ย ถอยเหยียบลูกซะละ ไปครับเทตัวลูกต่อ นี่ เอาข้าวมาเท เอาข้าวมาส่งครับ งานหมูครับวันนี้ไม่ต้องแบบว่าไม่ต้องอะไรมากมาย <laughs> วันก่อนนี่แบบว่า ส่งรถสปอร์ตให้ลูกค้านะครับโอ้โหโคตรเหนื่อยเลย เอาเทรลเลอร์ไปครับใส่ไม่ได้ต้องเอารถไถไปส่งอ่ะโอ้โห โอ้โหโคตรอับอายเลย <laughs> ไปไปไปไหนทางออกไหนวะเนี่ยเฮ้ยอ้อมออกได้ครับทางนี้ โอ้เสียงรถเบามากเลย ไปครับกลับไหนว่าทางออกเอ้าผมเลย <laughs> เฮ้ยผมเลยทาง โอ้โหเลยทางได้ไงวะเนี่ย ทางออกอยู่ตรงนู้น ผมดันขี่เข้ามาในท่าเรือซะงั้น ไปครับเสร็จงานกลับบ้านดีกว่า เราวิ่งกลับทางเดิมครับเอาบรรยากาศสวยๆ บรรยากาศริมทะเลครับ ไปยาวไปครับกลับบ้านกลับบริษัทเรา เนี่ยมันน่าจะเป็นปากอ่าวนะ เฮ้ยเบรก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  เบรกไม่ค่อยอยู่ครับ <laughs> คันนี้รู้สึกว่าเบรกไม่ค่อยดีเท่าไหร่ <laughs> จริงๆแล้วผมน่าจะกลับทางลัดนะทางเมื่อกี้ ลืมครับ ไม่เป็นไรไปทางนี้ก็ไม่ไกลเท่าไหร่หรอกเสียงรถเบามากทุกคน ขออภัยด้วยนะครับถ้าเสียงรถเบาเกินไปนะ ผมก็แบบว่ายังไงอะ ผมผมปรับเสียงแล้วนะแต่ว่า มัน <laughs> ทำไมมันทำไมมันไม่ดังวะ หรือว่าเสียงรถมันดังแค่นี้น่าจะใช่นะ เสียงรถเขาน่าจะบังคับมาแค่นี้ครับ นี่ครับตอนนี้มาถึงไอ้ อันนี้แล้วโรงงานโรงงานกาแฟแล้วครับโอ้โหควันขโมงชงเฉงเลย <laughs> มันเผากาแฟหรือว่ามันเผาโรงงานวะลงไปถามเลย <laughs> ดูดิดูดิผมใช้ทุกคนดู แม่งมันเผามันเผากาแฟหรือว่ามันเผาโรงงานวะน่ะ
A few moments later.
ถึงแล้วบริษัทเราครับ โอ้โหวันนี้ได้งานหมูครับผม <laughs> ได้งานหมู งานสบายครับวันนี้ ชวาบมาแล้วครับมาแล้ว วันนี้เอา อะไรนะเขาเรียกลูกรักคนที่สองไปครับ <laughs> วันนี้ลูกรักพักผ่อนนะครับลูกรักไม่ได้วิ่งงานครับวันนี้ หลังจากที่เอาลูกรักเนี่ยไป <laughs> ไปวิ่งดินมาครับไปวิ่งดินแล้วก็เจอทางเข้าโคตรแคบเลย นี่ลูกรักพักผ่อนครับ สุดยอดแล้วรถไถเราก็ไปไหนก็ไม่รู้นะ <laughs> โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้นะก็ถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับไว้เจอกันคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบายครับ